จับผมแก้ผ้า จับผมแล้วเอาโซ่ ผูกมือแล้วแขวนบน ต้นมะขาม แล้วเอา สายยางอะสายยางฉีดน้ำครับ เอาตีตัวผมอะ แก้ผ้าเลยนะฮะแก้ผ้าผมโยนห้อยตรงเต้ตรงเนี้ย ก็ตีพอตีเสร็จก็เอาน้ำปลาใส่ขันสาดผม สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่าน เรามาต่อตอนที่2กันเลยนะครับ หลังจากที่ผม ไปขายถ่านกับพี่ชายที่บ่อไร่ วันนั้นก็มีมวยรายการใหญ่ครับ รู้สึกก็จะมี ลูกน้องของพี่ชายผมด้วยที่เคยมาขายถ่านพี่ ชายผมก็จ้างมาขายถ่านชื่อชาญยุทธสอสว่างทิศต่อย แล้ววันนั้น ชาญยุทธเกิดแพ้คะแนนครับ แต่แพ้ใครผมจำไม่ได้แล้ว มันนานมากแล้ว แล้วก็มีสามารถพยัคฆ์อรุณ ไปชกด้วย พอสามารถชกเสร็จก็พาผมเนี่ยไปเที่ยวไปนั่งชิงช้าสวรรค์กัน แล้วไปดูไก่สามขาที่เขาล้อมผ้าตอนสมัยเด็กๆฮะเสียคนละบาทมั้ง แล้วกลับมาดูชาญยุทธต่อยพอแพ้ปั๊บแล้วเนี่ยพี่ชายผมก็เสียหมดเลย ก็ขับรถออกมาจากบ่อไร่ สมัยก่อนนั้นทางมันลำบากมากฝนตกนี่แล่นไม่ได้เลยครับต้องเอาโป้ผูกล้อจาก ถนนสุขุมวิทเข้าไปบ่อไร่อะคิดดูเลยครับมันลำบากขนาดไหนแต่วันนั้นไม่ได้ฝนตกนะครับ ก็ขับออกมา ตอนนี้น้ำมันหมดกลางทางครับมาหมดตรงนี้เขาสมิงตอนนั้นหน้าหนาวด้วยข้างทางอะพี่ชายผมก็บอกว่าให้ผมเนี่ยไปเลือก เอา กระสอบที่มันใหม่ๆนะมาห่มหน้ารถ แล้วใครจะไปเลือกครับพี่ตอนกลางคืนด้วย ผมก็กลัวผีผมก็หยิบกระสอบอะไรได้เก่าใหม่ผมก็โยนเข้าไปข้างในอะ แล้วผมก็มีหน้าที่เปิดไฟเวลารถก็มาคอยเปิดไฟให้เขารู้ว่า มีรถจอดข้างทางพอถึงตอนเช้าแล้วก็โบกรถไปเอาเงินกับพี่สะใภ้มาซื้อน้ำมันเติม แล้วแปลกนะพี่ชายผมนั้นไม่เคยเติมน้ำมันเต็มถังอะ เติมแม่งที40 บาท50 บาทสมัยก่อนถังไม่กี่บาทเนี่ย เติมแค่นี้ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ต้อย พรุ่งนี้มึงไปซ้อมมวยเลยนะ ผมก็เลยเริ่มวิ่งตั้งแต่ เริ่มวิ่งตอนเช้าอะอยากเป็นนักมวยวิ่งตั้งแต่ลงเรื่อยปอไปบูร มาวังกระแจะ วิ่งวิ่งไปวิ่งทุกเช้าครับ จนวิ่งมาวิ่งมาแทบจะหมดอนาคตนะ ทำไมรู้ป่ะผมโดนหมากัด ขอโทษนะครับเนี่ย มันกัดตรงเนี้ยโอ้โหมันจุกเลย แล้วไปให้หมอฉีดยาหยุดไปวิ่งหลายวัน แล้วหลังจากนั้นก็เลยไปซ้อมมวยที่ค่ายมวยสบรรจงศักดิ์ เขาอยู่หลังคุกครับ บ้านเขาอยู่หลังคุก ตรงนั้นไม่ใช่หลังคุกเขาเรียกหลังละสถานกักกันนะฮะ ประจำจังหวัดตราดเนี่ย หัวหน้าผมอยู่ที่นั่นแล้วผมก็เลยไปซ้อมมวย วันไหนซ้อมเสร็จ ขายถ่านหมดเร็วก็ไปซ้อมถ้ามันหมดดึกหมดช้าเย็นมากก็ซ้อมไม่ได้จนมีอยู่วันหนึ่ง ไปขายที่แหลมงอบ จังหวัดตราดเป็นหมู่บ้านของอิสลามนี่ครับคือบ้านของพี่เลาะเก่งกาจกิจเก่งไกรเขามีการเปรียบมวยที่วัดแหลมสิงห์ ผมก็เลยขึ้นไปเปรียบพี่นั้นให้ผมไปเปรียบ ตัวดำขายถ่านครับตัวมันยังดำอยู่เลยก็ขึ้นไปเปรียบเขา ไปได้คู่ชกอยู่เป็นลูกชายเจ้าของค่ายมวยลูกแหลมหิน ชื่อสนองลูกสนาน ต่อยกัน ตอนนั้นผมจำว่าน้ำหนัก30 กว่ากิโลครับต่อยกับเวลา3 ยก ผมก็กลับมาซ้อมวิ่งทุกเช้ากลับมาซ้อมอย่างดีเลยครับ พอถึงเวลาชกแล้วเนี่ยผมก็นึกในใจอยู่เรื่อยนะแบบว่าเคยดูในรูปไงเคยเห็นกางเกงมวยที่เขาใส่เป็นกางเกงผ้าล่มอะ ไทยสมัยก่อนไทยสมัยเงี้ย ไม่เห็นมันสวยดีผมก็คิดว่าแหมวันนี้คุณได้ใส่หรือวะ ที่ไหนได้พี่ชายผมไปซื้อผ้าต่วนกางเกงผ้าต่วนมาตัว15 บาท เมื่อบอกว่าไงป่ะ มึงต้องต่อยให้คุ้มนะวันนี้ เนี่ยกูซื้อกางเกงมวยอย่างดีมาให้มึงเลยเนี่ย ตัวหลายร้อยแล้วก็วัสลินครับเป็นตลับวัสลินที่ทาน้ำมวยทุกวันเนี้ยเป็นตลับอ่ะ ผมบอกว่าเนี่ยของอเมริกา เขาโกหกผมมาบอกของอเมริกานี่กันแตก100 กว่าบาทอย่างดีเลยมึงใช้อย่างดีเลยนะต่อยกันวัดกูซื้อมึงอย่างดีเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะมึงต้องต่อยให้คุ้ม โอ้เชื่อผมบอกตรงๆผมตื่นเต้นมากผมเยี่ยวตลอดแบบพันมือว่าเดี๋ยวเยี่ยวเยี่ยว แบบจนก็บอกว่าไงป่ะ จนพี่ผมด่าพี่บอกไงมั้ยบอกโอ้ยสัตว์ปอดแหกนี่ไงมึงไอ้เหี้ยเยี่ยวจังนะ ผมก็เยี่ยวแม่งในกระจับเลย <laughs> พอขึ้นไปต่อยครั้งแรกโอ้โหขาสั่นครับเราขาสั่น ต่อยกันมวยเด็กครับต่อยกันตามภาษาเด็กต่อยกันเต็มที่อะ ผลสรุปว่าผมชนะคะแนน โอ้ดีใจมากได้ค่าตัวมา50 บาท แล้วก็ กลับไปปั๊บพอหายเจ็บตัวผมก็วิ่งผมเงี้ยวิ่งประจำทุกเช้า เย็นซ้อมมั่งไม่ซ้อมมั่งเพราะผมต้องไปขายถ่านกับพี่ชาย นะวันไหนแบบว่าฝนตกหรือว่า ขายถ่านไม่หมดก็ไม่ต้องมาซ้อม จนครั้งที่สองเนี่ยนะผมมาต่อยมาขายถ่านอยู่ที่ วัดท่าใหม่ เข้าเขตจันทบุรีครับเลยทางปากทางบ่อไร่มาหน่อย เขามีการเปรียบมวยกันผมก็ขึ้นไปเปรียบมวยเขา แบก 4-5 โลอะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ชก5 ยกครับผมก็เป็นฝ่ายชนะน็อกยกอีก4ได้ค่าตัวมา150 บาทโอ้ดีใจ แล้วก็ อยู่มาไม่กี่เดือนก็ไปต่อยที่ แหลมงอบอีกครั้งหนึ่ง ไปต่อยกับเพื่อนของเก่งกล้าสิทธิ์เสยอะ ผมไปเปรียบมวยนะฮะทุกครั้งนะครับไอ้เก่งกล้าสิทธิ์เสยนี่นะมันจะขึ้นมาท้าผมต่อยทุกครั้ง แต่ผมไม่ได้กลัวหรอกผมอยากต่อยแต่นั้นพี่ชายผมไม่ให้ต่อย เพราะเขารู้ว่ามันต่อยมวยมาหลายครั้งแล้วเก่งกล้าไอ้จิ๋มอะมันต่อยมา20-30 ครั้งแล้วมั้งตอนนั้นแล้วผมเพิ่งเริ่มซ้อมไง เขาไม่ให้ผมต่อย พูดง่ายว่าหนีมันตลอด แล้วไปชนะน็อกเพื่อนมัน คือวันนั้นมวยเนี่ยเขามีงานวัดอยู่3 วัน คืนแรกเนี่ยผมต่อยเพื่อนมันผมชนะน็อกยก3แล้ววันที่2ผมว่าหยุดอยู่บ้านถ่ายยาวันหนึ่ง คืนสุดท้ายงานวัดเนี่ยผมก็ไปดูไปเที่ยวงานวัดนะครับ พอดีจังหวะ คู่เอกเขาขาด แบกน้ำหนัก10 โลมั้งพี่ชายผมมันให้ชก ไปชกแทนผมก็เลยชก เพราะว่าพี่ผมเนี่ยนะให้ผมทำอะไรผมก็ต้องทำเพราะผมกลัวมากอายุมันห่างกันมากครับ และผมก็เก่งเพราะเขาด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเก่งเพราะเขายังไง ผมชกครั้งนี้เนี่ย ต่อยกันมันมากต่อยกันสนุกมากเลยแล้วเป็นไฟที่ผมเจ็บตัวไฟหนึ่ง ที่หยุดต่อยไปถึง4 เดือนน่ะเพราะเจ็บช้ำไปหมด ผลออกมาเสมอครับแต่คนดูเขาพูดปากต่อปากเขาชมว่าผมเนี่ยสู้อะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย พี่ชายผมก็เลย ต้องย้ายจากจังหวัดตราดเนี่ยมาอยู่กับพี่สะใภ้ผมที่ ศรีราชาเพราะว่า โรงเลื่อยเนี่ย จะไม่มีไม้ มาเลื่อยแล้วเขาหยุดนะครับตอนนั้นเขาหยุด และผมก็ต้องตามพี่ชายมาอยู่ศรีราชา ตรงนี้ผมจะมาเล่าถึงตอนที่อยู่ศรีราชาแล้วเป็นยังไง ให้ฟังต่อไปนิดครับดรอปไปนิดนึงผมจะย้อนไปว่าให้ท่านรู้อย่างนี้ว่า คือผมเล่าตกไปหน่อยว่าตอนสมัยที่ผมอยู่เสนานิเวศอะ ที่ผมกลัวพี่ชายผมมากเพราะอะไรป่ะ เพราะว่า ตอนนอนกลางคืนเนี่ยนะฮะ ผมนอนติดกับแม่นะนอนกลางแล้วแม่ผมนอน คุณเคยเห็น เสื้อยกทรงสมัยโบราณไหมครับที่คนแก่เขาใส่คนมีอายุใส่เขาจะมีกระเป๋าตังค์ตรงหน้าอกอะใช้ซิปอะนั่นแหละ ผมก็แม่เขานอนง่วงนอนนอนอายุ แกเป็นหืด ผมก็ใช้วิชาตัวเบาแล้วลูดกระเป๋าซิปนะปุ๊ดขโมยตังค์แม่วันละ20มั่ง30มั่ง นะ เอาไปเลี้ยงเพื่อน อันนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ พี่ชายมันไม่หลับ มาหลีตามมันเห็น มาเห็นปั๊บ ผมก็ไม่รู้มารู้ว่าผมก็ มาเรียนแบบธรรมชาติอะเดินจากซอยเสนานิคม2นะออกมาปากซอย ตรงกรมที่ดินน่ะจะมาขึ้นรถไปโรงเรียนไง มันตามมา มันจับผมหาผมขโมยมันคนเจอหลักฐาน มันลากผมกลับไปบ้านมันตีผมขนาดไหนรู้ไหมครับ จับผมแก้ผ้านะ หน้าบ้านมันมีต้นมะขามอะต้นมะขามเทศอยู่อะต้นสูงใหญ่อะ มันจับผมแล้วเอาโซ่ โซ่ผูกมือแล้วแขวนบน ต้นมะขาม และเอา สายยางอะสายยางฉีดน้ำครับ สมัยก่อนเขาใช้สายยาง ต่อใช้น้ำประปาต่ออย่างเงี้ยใส่เป็นสายยาง เอาตีตัวผมอะ แก้ผ้าเลยนะฮะแก้ผ้าผมโยนห้อยตรงเต้ตรงเนี้ย มาตีพอตีเสร็จก็เอาน้ำปลาใส่ขันสาดผม ตีจนแตกแล้วสาดผมแล้วนี้พี่สะใภ้ผมอะแกเอาน้ำ มาลดผมใหญ่เลย แล้วมันก็แฝนผมอยู่งั้นอะ จนแม่ก็มาเอาออกตอนคืน อันนี้ผมย้อนเล่าให้ฟังที่ ให้ฟังครับเพราะ พี่ชายผมเนี่ย มันเลี้ยงน้องโหด ขนาดพี่สาวผมมันเตะเลี้ยงน้องโหดมาก ตอนนี้ก็ย้ายจะมาเล่าต่อเลยนะครับอันนี้เล่ามาถึงตอนเด็กๆตอนนั้นแหละนี่มาเล่าต่อตอนนี้ว่าพี่ชายผมเนี่ย เขาพยายามอยู่ศรีชาก็ถามว่าต้อยมึงจะไปพี่เปล่า หรือมึงอยู่พ่อ ที่ตอนนั้นผมก็ติดใจเรื่องชกมวยแล้ว เป็นห่วงพ่อก็เป็นห่วง แต่ทำไงได้ผมก็บอกพ่อ ผมไปตามพี่นันไปนะ ผมจะไปชกมวย พ่อผมก็บอกเออไปเถอะไปลูกผมก็มากับเขา แต่มาก็ยังไม่ได้ชกมวยนะครับ มีหน้าที่ เลี้ยงหลานกับ ตอนเช้าเนี่ยไปซื้อพวกเครื่องซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อถั่วงอกซื้อหมูอะไรเงี้ยมาทำก๋วยเตี๋ยวขายอะผมต้องไปซื้อ พวกส่วนประกอบที่อำเภอศรีราชา ไปทุกเช้าแล้วก็กลับมา แล้วมาทำขายเงี้ย แล้วก็มีหน้าที่เลี้ยงหลานกับตักน้ำใส่ตุ่ม ที่นี่นะครับแล้วตอนเย็นๆก็วิ่งแล้วก็ซ้อมมวยหลังบ้านน่ะ มันก็หัดให้ผม ที่หลังบ้านพ่อฉัตรชัยยังมาดูผมซ้อมมวยเลย ฮะฉัตรชัยไผ่สีทองเขาอยู่ใกล้ๆกันพ่อมันเป็นหมอเขาชอบมวยมาดูผมซ้อมทุกวันน่ะ ผมซ้อมซ้อมแล้วก็ไปต่อยแถว บ่อวินปวกแดงระยองจำแถวนั้นนะฮะ ไปต่อยกับพวก ป่าเขาก็จะแบกทีเยอะ10 ปอนด์5 โลไอ้5 โล 10 โลเงี้ยบ่อย ผมก็ชนะน้องมาตลอด จน คุณบุญเลิศศรีวรกุลหรือผู้ผมเรียกว่าเตี๋ยว เขาชอบมวยมากเขาอยากจะเปิดค่ายมวยแต่เจ้านักมวย ตามแถวบ้านน่ะหมู่บ้านน่ะให้ไปอยู่กับเขา อย่างเช่นผมอยู่ไร่หนึ่งไอเชิงศึกสอคุณชัยอยู่ห้วยเล็ก แล้วก็ที่บึงนะเตี๋ยวอยู่บึงไร่หนึ่งที่บึงก็มีน้องรักสอวรกุลชัยกับน้องเล็กสอวรกุลชัยซึ่งเป็นพี่ชายของจมูกเพชร ตอนนี้นะครับ ทั้งหมดเริ่มจะรวมตัวมาอยู่สอธนิกุลซ้อมเป็น มาตรฐานแล้วครับ เรื่องราวจะเป็นไง พบกันตอนต่อไปนะครับผม